สวัสดีครับคุณม่อนและผู้ชมรายการครับ <laughs> อ๋อครับ
กำลังดูหุ้น CPALL พี่ปรินอยู่เลย เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้เห็นมีข่าวใหญ่โต
คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังนะ เพราะว่าใครที่ซื้อตามเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ควรจะได้ภาพในเชิงบวกมากกว่า
มีข่าวออกมาหมดแล้วด้วย
ครับ แล้วก
อื
็
ม
ตลาดหุ้นเองเนี่ยถึงจะลงมา แต่ว่าตัวนี้ไม่ลงด้วยนะ สังเกตดู ถือว่าแข็งแรงกว่าตลาดรวมด้วย
ค่ะ อืม
ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ ราคาพี่ปิ่นเคาะให้เท่าไหร่นะ CPALL
อ๋อ 55 บาท 60 สตางค์นะครับที
55 บาท 60 สตางค์
่พูดในรายการคุณม่อนมาหลาย
หลาย
ครั้งต่อเนื่องละ กลัวจะเบื่อซะก่อน
ปิ้นเอ้ยคุณปริน CPALL
ครับ
เจอคุณปรินที่ไหนก็ปริน CPALL ค่ะ ก็ข้อมูลที่ระบุในเนื้อข่าวก็ชัดเจนนะสำหรับเรื่องรายได้ของ
ครับ
CPALL
อ๋อครับ ก็ลองอะไรนะ เรียกว่า อ่านสิ่งที่ในแง่ข้อมูลของบริษัทแล้วเราลองคิดพิจารณาตามว่ามันจริงไหม
ค่ะ เอ๊ะประเด็น
เรื่อง ฮะ
ที่ไม่เข้าใจ
ครับ
ในส่วนของตัว แมคโครนะคะ
อ๋อครับ
ตรงนี้จะทำให้ CPALL มีราคาไหมหรือว่ามูลค่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อมันมีราคาส่วนเพิ่มอยู่แล้ว โดยเฉพาะในระยะยาว
ค่ะ โอ้ยาวขนาดไหนพี่
ไม่ได้ยาวแบบว่าเป็นอีกอะไรนะ5
<laughs>
ปี 10 ปีข้างหน้าถึงจะเห็นไม่ใช่เลย
ค่ะ ยาวประมาณ
มันก็คงจะเป็นในปีหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มชัดมากขึ้น
มันจะชัดยังไงครับพี่ปิ่นตรงนี้
ก็คือในแง่ของงบการเงินหรือบัญชีของ CPALL เนี่ย เราจะเห็นบริษัทนี้จะมีภาพของรายได้ แล้วก็กำไรเนี่ยที่จะเริ่มโตแบบว่าเร็วขึ้น
มาจากแมคโคร
แมคโครถูกไหมครับ ลองนึกถึงว่าการที่มี2บริษัท บริษัท A กับบริษัท B ต่างคนต่างทำธุรกิจ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย บริษัท A ไปซื้อ B เข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าบริษัทเขาดีทั้งคู่
ค่ะ
อยู่เดิมแล้วเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเห็นทั้งรายได้ แล้วก็กำไรจะโตขึ้น
อ๋อ ก็หมายความว่า CPALL ไม่ได้ไปซื้อของแพง
ครับ คือคำว่าแพงเนี่ยมันเป็นคำพูดที่พูดได้ง่ายอ่ะ แต่ว่าใน คำว่าแพงเนี่ยต้องถามว่าจะวัดกันที่ตรงไหนดีกว่า คือถ้าแพงในแง่ว่า ราคาที่ซื้ออาจจะแพงกว่าราคา หุ้นของเขาในตลาดณเวลานั้น บางคนก็อาจจะใช้คำว่าแพง
ตอนนั้นมัน 500 เคาะซื้อเกือบ800ไง
787 อย่างนี้ก็จะบอกแพง แต่ว่าแพงในความหมายของคนที่เขาซื้อเนี่ย
บวกไปอีก3
เขาอาจจะผ่านการวิเคราะห์มาในระยะยาวว่า
ค่ะ คุ้ม
จริงๆบริษัทนี้ ถ้าเราซื้อนะวันนี้ผลในอนาคตเนี่ยมันคุ้มอย่างที่คุณม่อนบอกหรือว่าเกินคุ้มด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ ค่ะราคาที่พี่ปินให้ 55 บาท
ครับ
60 ตังค์ราคาบวกมูลค่าของแมคโครมายังคะ
ครับ อ๋อรวมครับ
อ๋อรวมหมดแล้วเหรอคะ
รวมแล้วรวมแมคโครในปีหน้าที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคือรวมแล้วนะคะสำหรับ CPO
รวมแล้วครับไม่ใช่ว่าตัว CPALL เดี่ยวๆแล้วราคาเขาจะเป็นเท่านี้นะวันนี้เรารวมไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะก็น่าจะได้ไปอีกประมาณสัก13
ครับ
บาทนะคะ
ไม่น้อยนะครับ
ก็ประมาณ
ถ้า
20% 20 25
ใช่เพราะจริงๆ CPALL เนี่ยเขาขึ้นมาจาก ฐานรอบนี้30กว่าบาทนะตอนนั้นเนี่ยพูดจนเรียกว่าปากเมื่อยเลยล่ะกว่าจะที่นักลงทุนจะแบบซื้อจนกระทั่งมันขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ย
ค่ะค่ะ 30 ค่ะ
เพราะว่าหลายคนพูดง่ายๆพูดตรงๆคือไม่เชื่อได้แมคโครมาจะดีจริงเหรอ
ไม่เชื่อกลัว
งบการเงินบริษัทจะอ่อนแอลงเยอะอะไรเนี่ยเป็นคำพูดที่แบบได้ยินต่อเนื่องกันมาหลายเดือนนะครับ
อืม ค่ะ ก็เลยพี่ปินยังคงแนะนำต่อเนื่องสำหรับวันนี้ก็คือ CPALL ตอนนะ
ใช่ครับ
ราคาซื้อก็บริเวณนี้เลยนะทยอยเก็บ
จริงๆคือเอาเป็นว่าอ่อนนิดอ่อนหน่อยแล้วกันถ้าจะแบบว่าหวังว่าจะได้ราคาไม่สูงเกินไป <laughs> แต่ว่าเน้นว่าอ่อนนิดอ่อนหน่อยนะครับใครจะไปหวังแบบว่าถูกเหมือนกับ แต่ตอนที่30กว่าต้นๆเลยนั่นน่ะคงยากแล้วล่ะ
อืม อืม
นะครับ
ก็ต้องเอาตอนต้น40นี่แหละนะ
ใช่ฮะ
ใครชอบเซเว่นใช้ของเซเว่นก็ซื้อ CPALL
ครับ
ค่ะสัปดาห์นี้เรื่องการเมืองเรื่องอะไรพี่ปินคงกลัวต่อไหม่
โอ้การเมืองนี เป็นปัจจัยหลักเลยที่มาสร้าง sentiment ตลาดในเชิงลบนะครับเราก็ทราบกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็มาตอบสนองปลายสัปดาห์ก่อนต่อเนื่องมาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
<laughs> มาวันอังคาร ยังเขียวให้เห็นได้อีกนะครับทุกวันอังคารมันจะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดอยู่ <laughs> นะครับ
ค่ะ
ภาพรวมเนี่ยจริงๆก็คงบอกว่ายังถูกกดดันโดยปัจจัยการเมืองนะครับ
อืม
แล้วก็สถานการณ์การเมืองเนี่ยคงต้องบอกว่ารอบนี้ ก็เป็นอะไรที่ เหมือนเป็นบทเรียนใหม่อีกแล้วที่เรายังไม่รู้ว่าจะในที่สุดเนี่ยจะสรุปจะมีข้อ
ค่ะ
ที่เราเห็นในตอนท้ายว่าเป็นยังไง
ค่ะ
คงยังไม่มีใครกล้าที่จะตอบไปแบบ 100% ได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะถ้างั้นเองกรอบมันน่าจะอยู่ตรงไหนคะพี่ปิ่นสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นสัปดาห์นี้
กรอบใหญ่ของดัชนีในรอบนี้เนี่ยเราคิดว่าเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ 1,300 ถึง 1,400 จุดนี่แหละนะครับ
โอ้กรอบใหญ่เหมือนเดิมนะพี่ปิ่นโอ้น่ากลัวนะ
ใหญ่เลย แต่ใหญ่รอบนี้คือมันเป็นใหญ่ของรอบของการอ่อนลงมาจากประเด็นการเมืองนะครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อนี่คือตัว factor หลักที่กรอบที่ตั้งออกมา 1,300 กับ 1,400
ใช่ครับอันนี้กรอบแบบหยาบๆเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แบบว่าเผื่ออะไรเอาไว้แล้วเนี่ย
อืม แล้วนักลงทุนต้องทำยังไงล่ะ
อ๋อในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยเราแบ่งแยกนักลงทุนออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือพวกที่เรียกว่าเป็นนักเก็งกำไรเลยคือใครเป็นนักเก็งกำไรก็ต้องรู้ตัวว่าเราเป็นนักเก็งกำไรนะถ้าจะเล่นกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวสูง
ค่ะ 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 อืม โอ้โหเหรอพี่ปินบอกงั้นเลยเหรอ
นะครับ แต่ ครับ คงเพราะว่าในบทวิเคราะห์ที่เขียนที่บริษัททุกวันเนี้ยในช่วง
อืม ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาก็เขียนในรูปแบบนี้
อืมอืม
นะครับก็คือ ต้องบอกว่าไวหรือว่าถ้าเผื่อจะเป็นลักษณะ รอดูก่อนก็จะดีกว่าเพราะว่าคงต้องบอกว่าตลาดยังอยู่ในภาวะที่มีความผันผวน เป็นหลายวัน
ค่ะ โอ
นะค้รับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวหรือคนที่บอกว่ากำลังจะถือหุ้นข้ามปี จะหาจังหวะซื้อเราว่าโอกาสนี้ไม่เลวจะสังเกตว่า2กลุ่มนี้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการแบกรับความเสี่ยงเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่จะเป็นนักลงทุนข้ามปีเนี่ย โอ้คิดว่าการที่ตลาดย่อตัวลงมารอบนี้เขากลับมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อได้ดี
ลงทุน6 ถึง 12 เดือนนะอืม
อย่างน้อยเนี่ยก็ถือไปข้ามปีไปถึงไตรมาส
ค่ะ
1ไตรมาส 2ปีหน้าได้เนี่ย
อืม
จะดี
อ๋อค่ะค่ะอ่ะ ก็ตามหุ้นตัวไหนล่ะพี่
อ๋อตัวหลักตอนนี้ที่เราแนะนำเป็นซีรีส์ที่นิยมเลยสำหรับที่ KTBST นะครับ เราเน้นไปที่นอกจาก CPALL แล้วอย่างวันนี้เองก็แนะนำ CPF หลังจากที่เมื่อวานเราแนะนำ TUF ไป
อ๋อสองตัวหลัก <laughs> ค่ะ
สองตัวหลักคือตอนนี้พูดง่ายๆว่าตลาดเนี่ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกให้นึกถึงหุ้นที่มีแนวโน้มผลประกอบการ
ค่ะ
แข็งแกร่งในตัวมันเองหรือไม่ก็กำลังอยู่ในภาวะพลิกฟื้นในปี
อ่าค่ะ ค่ะ
57 ที่เด่น
อืม ค่ะ
เด่นๆที่เราเห็นเลยก็คือหุ้นในกลุ่มอาหาร2ตัว
อ๋อ
ทั้ง TUF แล้วก็ตัว CPF นะครับเพราะปี56เป็นปีที่ครึ่งแรกย่ำแย่มากทุกคนคงเห็นอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อืมอืมค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ครับ
อ่ะได้ก็ตามสามตัวหลักของพี่ปินเนาะ
ครับ
ค่ะได้พี่ปินขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ปินก็ให้ในเรื่องน้ำหนักปัจจัยเกี่ยวข้องกับการเมืองแรงเหมือนกันนะฮะกรอบที่จะวิ่งตามปัจจัยการเมืองคือ 1,300 จุดกับ 1,400 จุดวิ่งในกรอบนี้กันเลยนะคะถ้าจบก็คงทะลุ 1,400 แต่ถ้าไม่จบก็ลงมา 1,300 นะคะนั่นก็เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นของนักกลยุทธ์พื้นนั่นเองนะคะก็มองแบบคร่าวๆไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ตั้งรับกันให้ดีนะคะก็ต้องบอกได้ว่ารักและชอบหุ้นตัวไหนอย่างไรก็ตามจังหวะโอกาสกันเกิดขึ้นนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปพูดคุยในส่วนของทางด้านคุณนภาพรเปลืองอารมณ์